สวัสดีครับ กลับมาอีกครั้งนะครับสำหรับตอนที่สามของกล่องความทรงจำ เย้วันนี้เราจะมาระลึกอดีตนะครับรำลึกอดีต ถึงอ ของแถมขนมสมัยเด็กๆอีกครั้งนะครับ ตอนนี้เราก็จะมากับการ์ด เซนต์เซย่านะครับ แต้มจากบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปตรามาม่านะครับ ก็ย้อนกลับไปนะครับ สมัยเด็ก ช่องสามก็เอา การ์ตูนเซนต์เซย่าเข้ามาฉายนะครับช่วงเย็น ประมาณปี สองพันห้าร้อยสามสิบเอ็ด ซึ่งตอนนั้นก็ได้รับความนิยมมากครับ ผมในกลุ่มเพื่อนก็ ชอบมากแล้วก็ <laughs> ในกลุ่มเพื่อนห้าคนก็แบ่งกันนะครับว่าใครอยากจะเป็นตัวอะไรใครอยากจะเป็นตัวละครไหนนะครับ พอกระแสความนิยมเซนต์เซย่า สูงขึ้นเรื่อยๆนะครับก็จะมีพวกของแถมขนมอะไรออกมาเรื่อยๆนะครับ อพอประมาณปี สองพันห้าร้อยสามสิบสอง นะครับ บะหมี่กึ่งสำเร็จรูปมาม่าก็มีการแถม การ์ดเซนต์เซย่านะครับ จริงๆจะเรียกว่ามินิการ์ดก็ได้นะ เพราะว่าไซส์ไซส์จะแบบไซส์จะเล็กๆนะครับ ขนาดประมาณ สี่จุดเจ็ดคูณหกจุดห้า เซนติเมตรนะครับ ด้านหน้าก็จะเป็นรูปนะครับ ไม่มีอะไรเลยเป็นรูปเปล่าๆนะครับ แล้วก็ด้านหลังก็จะมีคำบรรยายนะครับ ก็ มีให้สะสมทั้งหมด สี่สิบแปด แบบนะครับ ตอนนั้นน่ะผมชอบมากผมก็จะไปซื้อมาม่าที่บ้านข้างๆนะครับ เขาทำเป็นร้านขายของชำจำได้ว่าเราสามารถเลือกเลือกลายอะไรก็ได้นะครับ ผมก็เลือกมาเรื่อยๆเริ่มจากลายที่ชอบ เก็บมาเรื่อยๆนะครับได้ประมาณ สามสิบ สามสิบเก้าใบนะครับ จนเวลาผ่านไปมาปี สองพันสิบห้า ประมาณปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด นะครับ เป็นช่วงที่ กลับมาเก็บ ของสะสมเก่านะครับ ก็มาตามต่ออีกประมาณเก้าใบนะครับ ก็ครบสี่สิบแปดใบซึ่งเป็นของที่กลับมาครบ ครบชุดปิดจ็อบครั้งแรกก็คือเซนเซย่ามาม่านะครับครบตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด แล้ว เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ เพกาซัสเซย่านะครับหมายเลขหนึ่ง เซย่าผู้สวมชุดคลอสบรอนเซนเพกาซัสเพื่อตามหาพี่สาวของตนที่หายไปเป็นหนึ่งในเซนต์ของอาเทนา มีอายุส่วนสูงมีทุกอย่างครบเลือดสัญชาติสถานที่ฝึกต่างๆนะครับ หมายเลขหนึ่งเซนเซย่านะครับ หมายเลขสองนะครับซิกนัทเฮียวกะ เฮียวกะผู้ได้รับการฝึกสอนจากคริสตัลเซนที่ไซบีเรียตะวันออก อันเป็นดินแดนแห่งน้ำแข็ง หนึ่งในเซนต์แห่งอาเทนา หมายเลขสามนะครับดราก้อนชิริว ชิริว ชาวจีนฝึกอยู่ที่ภูเขาโรซัน กับผู้เฒ่าเจ้าของชุดคลอสราศีตุลลิบรา นิสัยเยือกเย็น รักเพื่อนฝูง สักรูปมังกรที่หลัง หมายเลขสี่นะครับ ฟินิกซ์อิคิ อิคิผู้ฝึกวิชามาจากขุมนรก ที่เกาะเดดควีน เป็นบรอนเซนที่มีคอสโมมหาศาล ถึงขนาดคว่ำโกเซนได้ทีเดียว เป็นพี่ชายของชุน หมายเลขห้าครับ อันโดรเมดาชุน ชุนผู้มีจิตใจดีงาม เป็นน้องของอิคิ ฝึกฝนอยู่ณเกาะอันโดรเมดา อีกผู้หนึ่งที่มีพลังคอสโมมากมายเกินคาด หมายเลขหกนะครับ คิโดซาโอริ สิบสาม ปีก่อน เทพอาเทนาได้ลงมาจุติบนโลกมนุษย์ เพื่อสันติสุขบนโลก แต่กลับถูกปองร้ายโดยซากะ ได้รับการช่วยเหลือจากไอโอลอส ต่อมาเป็นหลานของตระกูลคิโดนะครับ หมายเลขเจ็ด เอเรียสมู เซนต์ผู้เฝ้าวิหารแพะขาว มีอำนาจจิตสูง ครั้งบอนเซนต์บุกวิหาร มูช่วยซ่อมแซมชุดคลอสที่พังของพวกเซย่าให้ดีดังเดิม หมายเลขแปดนะครับ อันนี้ อันนี้ไม่ได้เรียงตามราศีนะครับ แคนเซอร์เดดมาร์ก ผู้เฝ้าวิหารที่สี่ ผู้หลงไหลในอำนาจ และเชื่อว่าอำนาจคือความถูกต้อง จนในที่สุดความถูกต้องที่แท้จริงก็เล่นงานตัวเดดมาร์กเอง ไปหมายเลขเก้านะครับ ไอเลโอไอโอเลีย โกเซนผู้ถูกจักรพรรดิล้างสมองจนจำอะไรไม่ได้ จนเมื่อคาเซโอสตายจึงคืนชีพเป็นผู้เฝ้าวิหารราชสีห์ หมายเลขสิบนะครับทอรัสอันเดบารัน ผู้เฝ้าวิหารที่สองมีพละกำลังมหาศาล ขวางทางพวกเซย่า แต่ผลสุดท้ายถูกหักเขาไป จึงยอมเปิดทางให้กับความกล้าหาญของบรอนเซนนะครับ ต่อไปหมายเลขสิบเอ็ดนะครับ เจมินี่ซากะ ผู้เฝ้าวิหารคนคู่ มีความลึกลับอยู่ในตัว ทั้งจิตใจที่ดีงามและชั่วร้ายอยู่ในตัวคนเดียว เป็นผู้ลอบสังหารจักรพรรดิ ต่อไปหมายเลขสิบสองครับ ผู้เฒ่าลิบ้า ผู้เฒ่าโงโฮโร เป็นผู้เก็บรักษาไว้ที่วิหารคันช่างฟ้า ซึ่งมีอาวุธทั้ง สิบสอง ชิ้นของโกคอส ผู้เฒ่าได้มอบลิบ้าคอสให้กับชิริว เพื่อปลดปล่อยเฮียวกะ เลขสิบสามนะครับ สกอร์เปียนมิโร่ ผู้เฝ้าวิหารอันดับแปด ภายใต้ความสง่างามมีไม้ตายอันร้ายกาจ ทำลายประสาททั้งห้าของคู่ต่อสู้และสามารถโจมตีด้วยความรวดเร็วดุจไต้ฝุ่น สิบสี่ เวอร์โกชากะ ผู้มีพลังใกล้เคียงพระเจ้าเฝ้าวิหารที่หก จะหลับตาพริ้มอยู่ตลอดเวลาและหากลืมตาขึ้นเมื่อใดพลังคอสโมมหาศาลก็จะพลั่งพลูออกมา หมายเลขสิบห้าแคปิคอนชูล่าผู้เฝ้าวิหารที่สิบ มีความทะนงในศักดิ์ศรีของโกเซน มีดาบ เอ็กซ์คาลิเบอร์ ที่ร้ายกาจสามารถเอาชนะไอโอลอสได้อย่างเด็ดขาด หมายเลขสิบหกนะครับ Aquarius Camille ผู้เฝ้าวิหารที่สิบเอ็ด มีศักดิ์เป็นอาจารย์ของเฮียวกะ คามิลได้กักขังเฮียวกะไว้ในผลึกน้ำแข็งเพราะไม่อยากให้ศิษย์ต้องเผชิญอันตรายมากกว่านี้ ต่อไปหมายเลขสิบเจ็ดนะครับ Princess Aphrodite ผู้เฝ้าวิหารสุดท้ายประกอบไปด้วยความสง่างาม และความน่ากลัวเป็นผู้สังหาร ฮาบิโอ ซึ่งเป็นอาจารย์ของชุนฮาบิโอหรือฮาบิโอเล่นะครับ อาจารย์ของชุน หมายเลขสิบแปด ซาจิทาเรียสไอโอลอส เซนผู้รักษาความเป็นธรรมอย่างแท้จริงยอมทรยศ ต่อแซงจูรี่เพื่อปกป้องอาเทนา หลังจากที่มอบอาเทนาให้กับคิโดะ มัสึมาสะเขาก็เสียชีวิตลง หมายเลขสิบเก้านะครับ จูเลียนโซโลโปเซดอน ผู้ปกครองทะเลทั้งเจ็ด และหวังจะครองโลก มีบริวารอยู่มากมาย แม้เซย่าจะสวมชุดคลอสซาจิทาเรียส ก็ไม่สามารถต่อกรด้วยได้ สวยจังเลยรูปนี้ ต่อไปหมายเลขยี่สิบนะครับ ไซเลนโซเลน สมุนโปเซดอน ผู้มีความสามารถใช้ขลุ่ยเป่าเสียงเพลง จนทำลายประสาทสัมผัสทั้งห้าของชุน แต่เสียงเพลงของอาเทนาก็สามารถทำให้ชุนคืนสติและโค่นไซเรน ได้ เป็นมาริเนอร์ที่ ยังมีชีวิตรอดนะครับ รอดในตอนสุดท้ายนะครับ spoil หรือเปล่าหมายเลขยี่สิบ ซีดากอนคานอน ผู้พิทักษ์เสาทะเลตะวันตกเฉียงเหนือ เป็นฝาแฝดกับซากะเจมินี่แต่ร้ายกว่าหวังจะทำลายอาเทนาและโพไซดอน เพื่อจะได้เป็นใหญ่ทั้งพิภพและท้องทะเล นี่ก็เป็นตัวละครสำคัญนะครับ ซีดากอนคานอนเจมินี่คานอนนะครับ บทบาทเป็นบทบาทไปถึงภาคฮาเดสนะครับ หมายเลขยี่สิบสองคุมินาเดสคาซา ผู้พิทักษ์เสาตะวันตก มักจะปลอมตัวเป็นคนอื่นทำให้เข้าใจผิดแล้วจึงโจมตีทำให้อิคิเกือบพลาดท่าเมื่อคราวต่อสู้กัน อันนี้ภาพนี้คือโดนโจมตีนะครับ ไม่เหมือนคนอื่น ต่อไปหมายเลข ยี่สิบสาม นะครับ ม้าทะเลไบรอัน ซีฮอสไบรอันนะครับ ถ้าจำไม่ผิดโผล่มาเป็นคนแรกเลยครับ ผู้พิทักษ์เสาทะเลเหนือ เป็นด่านแรกของโพไซดอนปะทะกับเปกาซัสเซย่าและด้วยชุดครอสใหม่ที่เกิดจากเลือดของโกเซน ทำให้เซย่าเอาชนะได้ คริสตูนาคิวซาโอนหรือกฤษณะคูซาโอนนะครับ หมายเลข ยี่สิบสี่ ผู้พิทักษ์เสาตะวันออก มีหอกทองคำซึ่งสามารถแทงทะลุโล่ของชิริวได้ โอ้ตกใจมากเลย และมีพลังอัดอากาศซึ่งเข้มแข็งกว่าพลังคอสโมของเหล่าเซนเซอีก แต่ก็พ่ายแพ้ต่อชิริวในที่สุด ต่อไปหมายเลข ยี่สิบห้า นะครับ สกิลเลอร์ อีโอ สกิลเลอร์ อีโอ ผู้พิทักษ์เสาทะเลใต้ ชุดเกราะของเขามีหกสัตว์ร้ายสิงสถิตอยู่ โถมพลังเข้าใส่ชุน แต่ชุนก็สามารถใช้เนวราเชนป้องกันเอาไว้ได้ หมายเลข ยี่สิบหก นะครับ เมอร์เมดเททิส หญิงสาวคนเดียวในบรรดามาริเนอร์ ใกล้ชิดกับโพไซดอนมาก มีความฉลาดและรวดเร็ว สามารถสู้กับพวกเซย่าได้ หมายเลข ยี่สิบเจ็ด นะครับ แบล็กเพกาซัส ต่อสู้กับเซย่าที่หุบเขาเป็นตาย เพื่อแย่งชุดโกคอสไป แต่ต้องพ่ายต่อเซย่า เพราะชุดคอสของเซย่าได้รับการซ่อมแซมจากมู ทำให้เข้มแข็งกว่าเก่า หมายเลข ยี่สิบแปด นะฮะ แบล็กสวอน เคยต่อสู้กับเฮียวกะมาก่อน และเมื่อมาปะทะกันที่หุบเขาเป็นตาย ก็ต้องมาพ่ายแพ้ต่อสังเวียนน้ำแข็งของเฮียวกะ และไม้ตายออโรรา ทันเดอร์แอทแทก หมายเลข ยี่สิบเก้า นะครับ Black Andromeda สามารถใช้เนราเชนยึดชุนเอาไว้ได้ จนเซย่าต้องมาช่วยปลดปล่อย และท้ายสุดต้องแตกสลายไปด้วยพลังคอสโมที่ระเบิดออกมา หมายเลข สามสิบ Black Dragon เป็นผู้กล้าแข็งที่สุดใน Black Saint ต่อสู้กับชิริว ซึ่งได้สละโลหิตของตนเพื่อซ่อมชุดครอสให้เซย่า ชิริวจึงตัดสินใจยอมตายในการต่อสู้ครั้งนี้ แต่ไม่ตายนะครับ ทำไมไม่ใส่แบล็กฟินิกมาด้วย เออ นี่ก็สงสัยทำไมไม่มีแบล็กฟินิก แต่แบล็กฟินิกมีหลายคนนะ ไปหมายเลข สามสิบเอ็ด นะครับ นี่นะครับ โกคอสเซย่า เซย่าต้องต่อสู้กับไอโอเลีย ซึ่งเป็นผู้ออกคำสั่งสังหารบอนเซน แต่ชุดโกคอสซาจิทาริอัส ได้ปรากฏออกมารวมร่างกับเซย่า จึงทำให้โอเลียนึกถึงไอโอลอสผู้เป็นพี่ชาย ซึ่งเป็นเจ้าของชุดทองนี้ และมีพลังลึกลับจากชุด จากชุดซาจิทาริอัส สะท้อนหมัดเหนือแสง ย้อนกลับไปนะครับ เนี่ยครับ สวย สวยมากครับใบนี้ ช่วงนี้จะเป็นฉากแอคชั่นนะครับของเรื่อง สามสิบสอง ชิริวปะทะอังกอร์ อังกอร์เป็น Silver Saint ที่มีโล่เมดูซ่าเป็นอาวุธที่ทำให้ผู้มองกลายเป็นหินไปได้ ซึ่งชิริวรู้เรื่องนี้ดี และเมื่อต้องมาต่อสู้กันจึงทำลายตาของตนเองและใช้หมัด โชริวฮะทำลายโล่เมดูซ่าพินาศไปนะครับ อันนี้ก็ชิริวจอม ทำลายตาตัวเองตลอดนะครับ ต่อไปหมายเลขสามสิบสามนะครับ ชิริวอีกแล้ว ชิริวปะทะ เฟอรัส อันนี้จะอยู่ในภาค แหวนทองคำนะครับ ฮิลดานะครับแอสการ์ดภาคแอสการ์ดนะครับ ซึ่งเป็นภาค รอยต่อระหว่างภาคโกเซนแล้วก็ภาค โพไซดอนนะครับ เป็นภาค ที่มีแต่ในอนิเมะนะครับ สร้างขึ้นมาเพื่อเชื่อมเชื่อมไปยังภาคโพไซดอนนะครับ ชิริวปะทะเฟอรัส อาริออสเฟอรัส เป็น God Warrior ที่มีลีลางดงาม มีกรงเล็บ โนซัน เป็นไม้ตาย โหมเข้าเล่นงานอย่างหนักทำให้ชิริวสูญเสียประสาทการมองเห็น พ่ายแพ้ไปอย่างไม่เป็นท่าเลยทีเดียวเอา หมายเลขสามสิบสี่นะครับ อันนี้ก็อยู่ภาคแอสการ์ดเหมือนกันนะครับเซย่าปะทะเพกเตอร์โท God Warrior คนแรกที่พบกับพวกเซย่ามีรูปร่างใหญ่โตทีเดียว แถมมีฝีมือพอๆกับโกเซนเลยทีเดียว มีไม้ตายคือพลังไททานิกเฮอร์คิวลิส ถ้าเซย่าไม่มีประสบการณ์จากศึกสิบสองวิหารต้องพ่ายแพ้เป็นแน่ ต่อไปหมายเลขสามสิบห้านะครับ อันนี้จะอยู่ภาคโพไซดอนนะครับ ไชน่าผู้เสียสละ เซย่าสวมชุดทองซาจิทาเรียสอีกครั้ง เพื่อบุกวิหารเจ้าสมุทรแต่ก็ไม่สามารถต่อกรกับโพไซดอนได้ และเมื่อเซย่ายิงศรทองออกไป ถูกคอสโมของโพไซดอนกระแทกกลับไป เข้าเสียบร่างของไชน่าที่โดดเข้าปกป้องเซย่า ไปหมายเลขสามสิบหกนะครับ บรอนเซน เหล่าบรอนเซนซึ่งเป็นเซนแห่งอาเทนา ผู้ปกป้องความสงบสุข แก่มวลมนุษย์ อันประกอบด้วยอันโดรเมดาชุน ดราก้อนชิริวเปกาซัสเซย่า ฟินิกอิคิ และซิกนัสเฮียวกะ สามสิบเจ็ด บรอนเซน บรอนเซนทั้งห้าในสภาพปกติที่ไม่ได้สวมชุดบรอนซ์ กับใบหน้าและแววตาที่แสดงถึงการนำการนำมาสู่ความสงบสุขของมนุษย์โลก และความหวังแห่งอนาคต จากซ้ายอิคิ ชิริว เฮียวกะ ชุน และเซย่า สามสิบแปด นะครับปึ๊บ อีเกิลมารีน เป็นซิลเวอร์เซนต์ผู้ฝึกสอนการต่อสู้ให้กับเซย่า แท้จริงเป็นพี่สาวของเซย่า แต่ปิดบังตัวเองพร้อมใบหน้าภายหลังเซย่าจึงรู้ความจริง อันนี้จะเป็นข้อมูลในช่วงแรกๆนะครับ ว่ามารีนเป็นพี่สาวของเซย่าแต่ว่าพอถึงภาคฮาเดสก็เฉลยแล้วว่าจริงๆมารีนไม่ได้เป็นพี่สาวเซย่านะครับแต่เป็นเซกะจะเป็นตัวละคร เอ่อจะเป็นตัวละครอีกคนหนึ่งนะครับที่ชื่อเซกะ เป็นพี่สาวแท้ๆของเซย่าแทนนะครับ ส่วนมารีนก็มีน้องชายที่หายไปซึ่งโผล่มาในภาคสวรรค์นะครับสามสิบเก้าอ๋อ ชุนปะทะอีโอสกิลเลอร์อีโอหนึ่งในขุนพล ของโพไซดอน ผู้มีพลังแห่งสัตว์ร้ายทั้งหก เร่งพลังเข้าทำร้ายชุนแต่ด้วยเนบิวลาเนบิวลา Chain ที่สร้าง เป็น Great Capture ของชุนทำให้พลังของอีโอไม่สามารถทำอันตรายใดๆได้ หมายเลขสี่สิบนะครับหมัดดาวตกเปกาซัส หนึ่งในไม้ตายของเซย่ากับการปล่อยหมัดที่มีความเร็วสูงจนตาเปล่าไม่อาจมองเห็น นี่เป็นฉากหนึ่งในภาคสามที่เซย่าปล่อยหมัดดาวตกเข้าใส่อาเบล ศัตรูผู้เป็นพี่ชายของอาเทนาซึ่งเป็น ซึ่งมีพลังใกล้เคียงพระเจ้าหมัดของเซย่าจึงไร้ผลอ๋อภาคอาเบลก็จะเป็นเอ่อ movie ตอนที่ภาคที่สามนะครับเป็นภาค movie สี่สิบเอ็ดตึ๊ด เพกาซัสเซย่า comic นะครับ เป็นต้นแบบของเซย่าในหนังสือการ์ตูนนะครับ ผู้เขียนได้นำแบบมาจากนักคาราเต้ชื่อเซแปลว่าศักดิ์สิทธิ์และยะหรือย่าแปลว่าลูกศร รวมแล้วหมายถึงศรศักดิ์สิทธิ์และยังแปลว่าดาวศักดิ์สิทธิ์ได้อีกด้วย อ่าซิกนัทเฮียวกะต้นแบบของเฮียวกะในหนังสือการ์ตูนเป็นหนุ่มเจ้าสำอางที่สุดในกลุ่ม แบบมาจากเรื่องนินจามุเคโจซึ่งมีทั้งความเยือกเย็นและร้อนแรงภายในตัวเรียกว่ามีทุกอย่างพร้อมสรรพ นี่นะครับ หมายเลขสี่สิบสอง ซิกนัทเฮียวกะหมายเลขสี่สิบสามนะครับ พิมพ์ผิดนะครับ ต้นแบบของชิริวในหนังสือการ์ตูนชุดคอดของชิริวมีโล่และหมัดที่แข็งแกร่งเปรียบเสมือนมังกรโบราณที่เข้มแข็งและมีอำนาจของจีนนะครับ ชิริว comic ฟินิกซ์อิคิต้นแบบของอิคิในหนังสือการ์ตูนพี่ชายของชุน มีความเข้มแข็งและร้อนแรงร้ายกาจที่สุดในในบอลเซนทั้งสิบ ช่วงนั้น ช่วงต้นจะเป็นศัตรูของพวกเซย่าภายหลังจึงตาสว่างและเป็นหนึ่งในกำลังสำคัญของเซนต์แห่งอาเทนา นะครับ สี่สิบห้า อันโดรเมดาชุน ต้นแบบของชุนในหนังสือการ์ตูนน้องชายของอิคิ มีความเย็นชาอยู่ในตัว มีเนบิวลามี มี Nebula Chain ข้างขวาเป็นสามเหลี่ยมข้างซ้ายเป็นวงกลม เหมือนกับอันโดรเมดาของตะวันตก สี่สิบหกนะครับ บอลเซนทั้งห้า comic นะครับ ตัวละครต้นแบบทั้งห้าจากจินตนาการของผู้เขียนอาจารย์คุรุมาดะมาซามินั่นคือบอลเซนเซย่าชิริวเฮกะชุนและอิคิ มาริเนอร์เจ็ดขุนทัพมหาสมุทร เจ้าสมุทรโพไซดอนผู้ฟื้นคืนชีพมาขึ้นมาและมีแผนการใช้น้ำชำระล้างโลก ได้จับอาเทนาไปเป็นนักโทษยังวิหารใต้สมุทร พวกเซย่าจึงเดินทางไปช่วยและปะทะกับขุนพลของโพไซดอนทั้งเจ็ด นี่สุดท้ายแล้วนะครับหมายเลขสี่สิบแปด อ่า ความลำบากจากการต่อสู้ก็สิ้นสุดลงอีกครั้ง เซย่า ชิริว เฮียวกะ ชุน และอิคิ บัดนี้พวกเจ้าจะได้พักผ่อนอยู่ในอ้อมกอดแห่งคอสโม อันอบอุ่นของอาเทนาอีกครั้ง จงพักปีกแห่งความดีที่โบยบินเสียก่อน ยามใดที่ความชั่วร้ายปรากฏเซนต์แห่งอาเทนา จะผงาดขึ้นสู้อีกครั้ง อืม แล้วก็สู้ต่อในภาคฮาเดสนะครับ <laughs> ไม่ได้พักง่ายๆครับ
No.
อืม ที่จะมาเล่าก็คือ การ์ดใบนี้นะครับ Portal Libra นะครับ สังเกตว่าจะมีรอยปากกาหมึกอยู่นะครับ ก็คือช่วงแรกที่ได้การ์ดมาใหม่นะครับ มีการแลกซื้อขายแลกเปลี่ยนก็จะได้ใบสวยๆมาเก็บนะครับ ก็เลยขายใบเก่านี้ไปนะครับ อืม แล้วถัดมาอีกมาอีกประมาณสักปีสองปีครับ ประมาณสองปี ใบนี้ก็วนกลับมาในตลาดซื้อขายนะครับ ซึ่ง พอผมเห็นก็ก็จำได้นะครับว่าเป็นเป็นเคยเป็นของตัวเองมาก่อน ก็เลยซื้อกลับคืนมา
Wow!
<laughs> เก็บไว้ต่างหากนะครับ โอ้ช่วงแรกก็อาจจะแบบไม่ได้ใส่ใจเท่าไหร่ แต่ว่า พอนานๆไปก็เออพอเห็นว่าเป็นของของเก่าของเราเราก็ ซื้อเก็บกลับคืนมานะครับเก็บไว้อย่างดีเลยครับ การ์ดเซนเซย่ามาม่านะครับ ก็จะเป็นความทรงจำช่วงอายุ เก้าถึงสิบ ขวบนะครับ โดยเฉพาะเซนเซย่ามาม่านี่ก็ช่วงป สี่ สิบ ขวบพอดีนะครับ เดี๋ยวสำหรับตอนหน้า ผมจะพาไปดู อะไรที่เก็บไว้ในกล่องความทรงจำนะครับ ต้องรอติดตามนะครับ สำหรับวันนี้ขอบคุณครับ สวัสดีครับ